เมนูต่อไปที่เราจะทำนะครับจะเป็นเมนูสตูสไตล์ญี่ปุ่นครับซึ่งจะมีส่วนประกอบหลักก็คือแครอทสีส้มแล้วยังมีปลาสีส้มอย่างแซลมอนด้วยนะครับนอกจากนั้นเราก็จะใส่ตัวหัวไชเท้าใส่ถั่วลันเตาลงไปปรุงรสชาติให้หวานจัดและก็เค็มจัดเข้มข้นในสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเมนูนี้คือสตูแซลมอนและแครอทครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องทำน้ำซุปดาชิขึ้นมาก่อนน้ำร้อน600มิลลิลิตรนะครับผมใช้ผงดาชินะฮะผงปรุงน้ำซุปประมาณ2ช้อนชาครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ละลายดีก็เรียกว่าเป็นทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับในระหว่างนี้นะครับผมก็จะอุ่นกระทะให้ร้อนนะฮะ น้ำมันรำข้าวประมาณ2ช้อนโต๊ะนะฮะแล้วเราก็จะใช้น้ำมันงาครับ ผสมกันลงไปเลยเดี๋ยวพอน้ำมันร้อนดีนะครับเราจะใส่แซลมอนลงไปแซลมอนใช้หนังด้วยนะครับ ปกติแล้วเมนูนี้เนี่ยนะครับเราหั่นแซลมอนใหญ่นิดนึงได้ครับผม สำหรับการหั่นแครอทนะครับในการทำเมนูนี้พิเศษนิดนึงครับ เราปอกผิวด้านนอกออก แล้วเราก็จะอย่างนี้ครับหั่นเฉียงสับหมุนเงี้ยครับ ให้เขามีลักษณะเป็นเหมือนคางหมูประมาณนั้นนะครับ สำหรับตัวไชเท้านะครับเวลาที่เราจะใช้เนี่ย เราต้องปอกเปลือกด้านนอกก่อนนะครับแล้วก็แนะนำว่าถ้าเราไม่อยากให้เขาขมปอกออกไปเยอะๆเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมใช้เห็ดหอมแห้งนะครับ2ดอกนะครับเราอย่าลืมแช่น้ำให้นุ่มก่อน หั่นสีได้ครับ เห็ดนี่เราใส่น้อยนะครับเราไม่ได้ใส่เยอะเพราะว่าเราต้องการแค่กลิ่นหอมของเขาแต่ถ้าเผื่อใครชอบจะใส่เยอะกว่านี้ก็ไม่ว่ากันครับโอเคตอนนี้น้ำมันของเราร้อนแล้วนะครับเราก็จะเอาชิ้นปลาลงไปครับ เอาด้านหนังลงก่อนครับ เราลองดูนะฮะเราฉาให้สีสวยนะครับ แล้วก็เบามือเขานิดนึงชิ้นไหนสีสวยแล้วเราเอาออกมาพักครับ น้ำมันจะออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเราเปลี่ยนกระทะฮะแล้วเราก็ใช้น้ำมันที่เราได้จากการฉ่าเจ้าแซลมอนของเราเนี่ยนะครับ2ช้อนโต๊ะครับ ใส่แครอทเห็ดหอมแล้วก็หัวไชเท้าลงไปครับ ในระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงตัวน้ำซุปดาชิของเราครับวันนี้ผมใช้เป็นโชยุสีอ่อนฮะโชยุสีอ่อนเนี่ยหลายๆคนก็จะเข้าใจว่าเอ๊ะมันน่าจะมีรสที่อ่อนตามไปด้วยแต่จริงๆแล้วโชยุสีอ่อนเนี่ยสีอ่อนกว่าแต่มีรสที่ข้นกว่านะครับเราจะใช้เยอะนิดนึงครับเราใช้120มิลลิลิตรใส่ลงไปผสมกันไว้ได้เลยนะครับ สีจะค่อนข้างเข้มนิดนึง พอผักของเราสีสวยแล้วนะครับใส่น้ำสต๊อกลงไปเลยครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ปรุงด้วยน้ำตาล น้ำตาลค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ ผมใส่ลงไปประมาณ6ช้อนโต๊ะ ประมาณ120 กรัมครับ แล้วเราก็คนนะครับให้น้ำตาลละลายดีครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่เนื้อปลาที่เราพักไว้นี่แหละครับกลับลงไปครับ หลังจากนี้นะฮะเราช้อนฟองเป็นระยะระยะนะครับแล้วเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆจนตัวน้ำสต๊อกของเราเนี่ยเข้มข้นขึ้นเหลือประมาณเศษ1/4นะครับตัวไดก้อนหรือว่าเจ้าหัวไชเท้าก็จะนุ่มนะครับแต่จะไม่แตกเพราะว่าตัวสต๊อกของเราเนี่ยมีน้ำตาลค่อนข้างเยอะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เอาละใช้ได้แล้วครับผมสุดท้ายเลยนะฮะเราจะใส่ถั่วลันเตาลงไปครับถั่วลันเตาเขาสุกง่ายใส่ตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็จะทำให้สีของสตูของเราเงาคนญี่ปุ่นเขาจะใช้มิรินครับมิรินจะให้ความหวานแล้วก็จะทำให้เงาด้วยนะครับใส่ขั้นตอนสุดท้ายอย่างเดียวเลยครับประมาณ2ช้อนโต๊ะพอแล้วครับ แล้วเราก็คนเบาๆครับให้ตัวถั่วลันเตาเขาโดนน้ำซุปนะครับ ตักใส่จานเสิร์ฟสวยๆครับผม เราจะเสิร์ฟกับน้ำไม่มากนะครับแค่เพียงคลุกคลิกเท่านั้น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นสตูในสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะปกติแล้วเขาจะไม่ ซดน้ำซุปหรืออะไรเยอะมากนะครับจะแค่คลุกคลิกคลุกคลิกเพราะรสชาติจะค่อนข้างหวานและก็เค็มจัดครับและนี่ก็คือสตูที่มีชื่อว่าสตูแซลมอนและแครอทครับ ชาว YouTube นะครับที่รักในรายการพลพรรคนักปรุงไม่อยากพลาดรายการของเราผมแนะนำง่ายนิดเดียวเองครับถ้าเผื่อสำหรับคนที่ใช้เดสก์ท็อปก็กดปุ่ม Subscribe บนหน้าจอของท่านเลยสำหรับคนที่ดูรายการเราผ่านทางมือถือกดปุ่ม Subscribe ด้านล่างครับ